หนุ่มกรรชัยไม่ยอมลีน่าจังแช่งลูกซัดด่า5วันขอโทษวันเดียวไม่ได้หนุ่มกรรชัยไม่ยอมลีน่าจังแช่งลูกซัดด่า5วันขอโทษวันเดียวไม่ได้ฝากบอกข้าวมันไก่ที่ประตูน้ำอร่อยมากแต่โอเลี้ยงกับผัดไทยที่ศาลก็อร่อยไม่แพ้กันวันที่ 30 กันยายน 67 หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ถูกนางลีนาจังจันจาหรือลีน่าจังนักธุรกิจทนายความและพิธีกรพาดพิงว่ารับเงิน1 ล้านบาทจากตั๊กกรกนกว่าข้อเท็จจริงคือ GMN Agency เอาช่วงเวลาในการโฆษณาของช่องไปขายต่อปรากฏว่ามีป๋าเบียร์สามีของตั๊กกรกนกมาซื้อและจ่ายเงินให้กับฝั่งของ GMN Agency เป็นค่าโฆษณาหลังจากนั้น GMN Agency ก็เอาค่าโฆษณาที่ได้มาหลังหักลบกลบหนี้หักเปอร์เซ็นต์ของเขาไปแล้วก็ส่งกลับมาคืนมาที่ช่อง 3 เป็นจำนวนแสนกว่าบาทเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักฐานชั้นดีหนุ่มกรรชัยกล่าวต่อว่าเรื่องนี้ตนไม่รู้เรื่องและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นช่อง 3 ก็รับเงินโฆษณามันเป็นธุรกิจของเขาไม่มีชื่อของตนเลยแต่คุณกลับเอาเรื่องนี้มายัดเยียดให้ตนไปรับเงินอตักกรกนกมาและเป็นเงินสกปรกเป็นเงินที่ไปโกงเขามาเพราะฉะนั้นตนยอมไม่ได้จึงให้ทนายความทำเรื่องยื่นฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาททางอาญาและแพ่งซึ่งตนยืนยันว่าตนฟ้องจริงและสิ่งที่เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งก็คือตัวคุณเองที่ไปขอโทษที่หน้าสน.พญาไทว่าฉันขอโทษที่เอาเรื่อง1 ล้านบาทไปพูดเพราะไม่รู้ดังนั้นถือว่าความผิดของคุณสำเร็จแล้ว นี่เป็นสิ่งที่คุณยอมรับไปแล้วว่าคุณพูดถึงผมจริงๆนี่คือหลักฐานชั้นดีในชั้นศาลผมจะนำมาประกอบคดียื่นในชั้นศาลต่อไปถึงคุณจะขอโทษผมรับทราบและผมรับเอาไว้ผมรับรู้ว่าคุณขอโทษแต่เรื่องนี้ผมบอกว่าคุณด่าผมมา5วันสาปแช่งลูกผมคุณด่าผมว่าผมเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวให้สังคมได้รับรู้แต่ขอโทษแค่วันเดียวแค่นี้หรือไม่ใช่มันยังไม่รวมกับกรณีอื่นๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมอยากให้เป็นบรรทัดฐานถ้ามีอะไรให้ไปจบที่ศาลศาลจะไกล่เกลี่ยก็ยอมเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยขอโทษวันนั้นที่ศาลก็ได้ให้ศาลบันทึกไว้เลยว่าคุณจะไม่มายุ่งกับผมอีกแต่นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปหากคุณยังพูดถึงผมอยู่ผมจะเก็บเข้าแฟ้มและให้ทนายฟ้องทุกสัปดาห์ถ้ายังเอ่ยถึงผมอยู่จะโดยทางตรงหรือทางอ้อมผมจะฟ้องคุณทุกสัปดาห์หนุ่มกรรชัยกล่าวอีกว่าส่วนที่ยื่นฟ้อง5 ล้านบาทนั้นก็ดูสมน้ำสมเนื้อดี5 ล้านนี่ไม่ใช่ราคาของเขาแต่เป็นราคาของตนหากได้มาตนจะบริจาคไปหน่วยงานทั้งหมดไม่เอาไว้แม้แต่สลึงเดียวยืนยันว่าการฟ้องครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อความสะใจแต่เป็นไปตามสิทธิที่ได้รับความเสียหายตนรู้สึกว่าด่าฟรีไม่มีในโลกหากเขาไม่มีก็ต้องยึดทรัพย์หากคดีถึงที่สุดแล้วผิดจริงๆแล้วตนเป็นฝ่ายถูกศาลมีการสั่งชำระเงินหากไม่มีการชำระเงินก็สืบทรัพย์กันต่อไปแต่หากคุณไม่ผิดก็จบจะมาฟ้องกลับตนก็ว่ากันไปแต่ถ้าต้องการไกล่เกลี่ยไม่ใช่มาขอโทษตรงนี้แต่ให้ไปขอโทษที่ศาลที่นั่นอย่างน้อยจะได้ลงบันทึกไว้และสิ่งสำคัญคือวันนี้คุณยืนยันแล้วว่าคุณขอโทษผมที่ด่าเรื่องนี้ผมรวบรวมหมดแล้วส่วนที่นางลีน่าจังกล่าวว่าหากไม่รับคำขอโทษแจ้งความกลับนั้นหนุ่มกรรชัยกล่าวว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะระบบอาญาของเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาใครจะแจ้งความหรืออะไรก็ได้แต่สุดท้ายถ้าพิสูจน์แล้วตำรวจไม่มีการสั่งฟ้องหรือไม่พบความผิดตนก็แค่ฟ้องกลับในข้อหาแจ้งความเท็จก็โดนอีกก็คุกอีกก็เลือกเอาที่บอกว่าไม่มีค่าธรรมเนียมหมดตัวแล้วก็ไม่ควรไปด่าคนเท่านั้นเองเรื่องมีอยู่แค่นี้เราโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วตนไม่อาจเกื้อมที่จะไปสอน แต่คนเราเป็นทนายความมีความรู้ความสามารถ เด็กก็ยกมือไหว้ดังนั้นอย่าทำแบบนี้มันไม่ดีเป็นห่วงจริงๆ หนุ่มกรรชัยกล่าวอีกว่ายืนยันว่าการดำเนินการครั้งนี้ไม่มีการเปลี่ยนประเด็น เพราะประเด็นหลักประเด็นใหญ่คือเรื่องแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดินไปตามคำร้องของมันอยู่แล้วของตนเป็นเพียงแค่ภาคแยกภาคเล็กๆ แต่ไม่ได้มีอะไรมากมายส่วนที่เจ้าทำที่ตำรวจจับกุมตัวแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ไปแล้วนั้นเขาก็มีสิทธิที่จะชี้แจง และยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะตามใดที่ศาลยังไม่ตัดสินเขามีโอกาสต่อสู้กับคดีความได้แต่แล้วก็ต้องสืบขบวนการตามชั้นศาล ฝากบอกว่าข้าวมันไก่ที่ประตูน้ำอร่อยมากแต่โอเลี้ยงกับผัดไทยที่ศาลก็อร่อยไม่แพ้กันหนุ่มกรรชัย กล่าว